สวัสดีจากฟินแลนด์ค่ะ ตอนนี้มุนอยู่ที่ช็อป Marimekko นะคะ แบรนด์ที่หลายๆคนหลงรักนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับ Marimekko แบรนด์ดังจากฟินแลนด์ค่ะ มาริเมกโกะแปลว่ากระโปรงของเด็กผู้หญิงค่ะ ภายใต้ลวดลายดอกอูนิโกะหรือดอกป๊อปปี้สีสดใสที่พวกเราคุ้นตากันนั้น มีเรื่องราวของความรักความหวังและพลังศรัทธาซ่อนอยู่ค่ะ มาได้จังหวะลดราคาพอดีเลยค่ะทุกคน สาวกมาริเมกโกะห้ามพลาดนะคะงานนี้ ในระหว่างที่พาเพื่อนๆเดินดูบรรยากาศภายในร้านนะคะ เรามาทำความรู้จักกับมาริเมกโกะให้มากขึ้นไปพร้อมๆกันเลยค่ะ กว่าจะมาเป็นแบรนด์ที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้ Marimekko เริ่มต้นจากโรงงานพิมพ์ผ้าเล็กๆ ณ กรุงเฮลซิงกิ ประเทศฟินแลนด์ค่ะ ในยุคที่ฟินแลนด์ตกอยู่ในสภาวะเศรษฐกิจฝืดเคือง และถูกกดดันอย่างหนักจากสงคราม ผู้คนรู้สึกหดหู่และไม่มีความสุข อารามิรัตเตีย ผู้ที่ก่อตั้งแบรนด์มาริเมกโกะ ในขณะนั้นเธอทำงานด้านโฆษณา และเธอก็มีแนวความคิดที่ว่าอยากจะทำงานสักอย่างหนึ่ง เพื่อนำความสุขและความมีชีวิตชีวากลับมาสู่ชาวฟินแลนด์อีกครั้ง จากแนวความคิดนี้นั่นเองนะคะ เธอจึงได้ชวนเพื่อนๆนักออกแบบมาร่วมกันถ่ายทอดศิลปะลงบนผืนผ้า ผลงานชุดแรกที่นำออกมาจำหน่าย ได้รับเสียงฮือฮาจากชาวฟินแลนด์เป็นอย่างมากค่ะ แม้ว่าผลงานชิ้นแรกที่นำออกมาจำหน่ายนะคะ จะได้รับเสียงตอบรับอย่างดีจากชาวฟินแลนด์ แต่ปัญหาก็คือทุกคนตื่นเต้น ทุกคนชื่นชม แต่ไม่มีใครซื้อนะคะ อารามิจึงมีความคิดขึ้นมาว่าทำอย่างไรถึงจะขายสินค้าได้นะคะ เธอจึงได้จัดงานแฟชั่นโชว์ขึ้น หลังจากงานแฟชั่นโชว์จบลงนะคะ สินค้าทุกชิ้นขายหมดเกลี้ยงภายในพริบตาค่ะ จุดเปลี่ยนที่สำคัญนะคะที่ทำให้ Marimekko ได้เป็นแบรนด์ที่ทุกคนรู้จักไปทั่วโลกนะคะ นั่นก็คือแจ็คเกอลีน เคนเนดี สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐอเมริกาในขณะนั้นนะคะ ได้สั่งซื้อชุดกับ Marimekko ถึง 7 ชุดด้วยกันนะคะ และเธอก็ได้ใส่ขึ้นปกนิตยสารฉบับหนึ่ง ทำให้เพียงชั่วข้ามคืนนะคะ Marimekko ได้กลายเป็นแบรนด์ที่ทุกคนพูดถึงไปทั่วโลกค่ะ ลายดอกป๊อปปี้อันโด่งดังนี้นะคะ จุดกำเนิดเกิดขึ้นมาจากการแหกกฎของนักออกแบบท่านหนึ่งนะคะ ชื่อว่าไมยะอิโซละนะคะ ซึ่งได้แหกกฎเหล็กของบริษัท คือเจ้าของ Marimekko เนี่ยเขามีกฎว่า ห้ามออกแบบเสื้อผ้า Marimekko ด้วยลายดอกไม้เด็ดขาดนะคะ เพราะว่าเขาต้องการให้เสื้อผ้าของ Marimekko เนี่ยสามารถใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะ คืออยากให้ทุกคนเท่าเทียมกันนะคะ แต่ว่านักออกแบบท่านเนี้ยแหกกฎของบริษัทขึ้นมา และสุดท้ายนะคะ ลายนี้ก็กลายมาเป็นลายที่ทุกคนชื่นชอบนะคะ แล้วก็กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของ Marimekko จนถึงทุกวันนี้นะคะ อารามิเคยกล่าวเอาไว้นะคะว่า Marimekko ไม่ได้ขายเสื้อผ้าแฟชั่นนะคะ แต่ขายวิถีชีวิตค่ะ และเน้นให้ความสำคัญกับการออกแบบค่ะ ใครที่มีโอกาสมาเที่ยวฟินแลนด์นะคะ อยากจะหาซื้อของฝากกลับเมืองไทยนะคะ ก็อย่าลืม Marimekko ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะคะ เป็นสัญลักษณ์หนึ่งของประเทศฟินแลนด์นะคะ ไม่ได้มีแค่เสื้อผ้านะคะ ก็จะมีเครื่องใช้ในครัวนะคะ ปลอกหมอนนะคะ ร่ม กระเป๋าผ้านะคะ ที่นี่โด่งดังมากนะคะ มนไม่ได้เป็นแฟนเสื้อผ้านะคะ มนจะเป็นแฟนกระเป๋าของ Marimekko นะคะ เสื้อผ้าหาไซส์ไม่ค่อยได้นะคะ กระเป๋าผ้าที่นี่ทนมากๆเลยนะคะ ถ้าเห็นคนฟินหิ้วกระเป๋าผ้านะคะ เขาไม่ได้ซื้อเพราะว่าเป็น Marimekko นะคะ เขาซื้อเพราะว่าเขาใช้งานจริงนะคะที่นี่ นอกจากนี้ก็ยังมีเป็นผ้าเมตรนะคะ ถ้าใครอยากเอาไปตัดเองนะคะ จริงๆมนสนใจนะ แต่ว่า ไม่รู้จะให้ใครตัดให้นะคะ ไม่มีช่างตัดให้ เดี๋ยวต้องหาช่างก่อนเนาะ ราคาก็จับต้องได้นะคะทุกคนราคาก็ไม่ได้แพงมากนะคะซื้อเป็นของฝากก็ คิดถึงฟินแลนด์นะคะมาฟินแลนด์ก็อย่าลืมนะคะ Marimekko ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้มนด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาเพื่อนๆไปดูอะไรในฟินแลนด์รอชมกันนะคะอย่าลืมกด Subscribe ไว้นะคะสวัสดีค่ะ